สำหรับวันสำคัญหรือเทศกาลต่างๆ มักจะมีข้อห้ามและแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป สำหรับวันตรุษจีนก็เช่นกัน ได้มีความเชื่อสืบต่อกันมาช้านาน เกี่ยวกับข้อห้าม 8 ข้อที่ห้ามทำในวันตรุษจีน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ต้องขอบอกก่อนว่า 8 ข้อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการปฏิบัติตาม ซึ่ง 8 ข้อห้ามนี้มีอะไรบ้าง เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับในวันสำคัญหรือเทศกาลต่างๆ มักมีความเชื่อที่เกี่ยวกับข้อห้ามตามธรรมเนียมของแต่ละประเทศ เช่นเดียวกับวันตรุษจีน วันตรุษจีนถือได้ว่าเหมือนกับวันปีใหม่ของชาวจีน เป็นเทศกาลที่มีการสืบทอด พิธีกรรม ความเชื่อส่งต่อกันมานานแสนนาน ซึ่งวันตรุษจีนถือได้ว่าเป็นเทศกาลมงคลอย่างมากของคนจีนหรือว่าคนที่มีเชื้อสายจีนซึ่งในทางตรงกันข้ามก็มีความเชื่อที่ส่งต่อกันมาเช่นกัน กับข้อห้ามที่อยากให้ทำในวันตรุษจีนเพื่อความเป็นสิริมงคล และเฮงๆไปตลอดทั้งปี เชื่อไว้ไม่เสียหายมาเช็ครายการไปพร้อมๆกันครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ข้อห้าม ห้ามร้องไห้ คนจีนมีความเชื่อว่าหากร้องไห้หรือเกิดความเศร้าเสียใจในวันตรุษจีน จะต้องพบเจอกับเรื่องที่ทำให้เสียใจ และเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นตลอดทั้งปี ดังนั้นฮึบเอาไว้ก่อนนะครับ คิดทำแต่เรื่องที่ดีที่มีความสุขกันดีกว่า ข้อที่ 2 ห้ามซักผ้า เพราะคนจีนมีความเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน หากซักผ้าในวันตรุษจีนก็ถือได้ว่าเป็นการลบหลู่เทพเจ้าแห่งน้ำ ดังนั้นเตรียมซักผ้าไว้ก่อนจะถึงวันตรุษจีนนะครับ หรือจะรวบรวมแล้วซักหลังจากพ้นวันตรุษจีนไปก่อนจะดีมาก เชื่อไว้ไม่เสียหายครับ อาจจะเกิดเรื่องดีๆตลอดทั้งปีก็ได้ข้อห้ามข้อที่ 3 ห้ามทำของแตก ข้อนี้นอกจากของที่แตกจะสร้างความอันตรายให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านแล้ว คนจีนยังมีความเชื่อว่าการทำของแตกในวันตรุษจีน ถือได้ว่าเป็นรางร้ายครับ จะนำพาความแตกแยก หรือว่าความสูญเสียมาสู่คนในครอบครัว ดังนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงครับ ระมัดระวังสักนิด ข้อที่ 4 ห้ามใครยืมเงิน คนจีนมีความเชื่อว่าอย่าให้ใครยืมเงิน อย่าพูดว่าไม่มีเงินให้ยืมในช่วงตรุษจีนเด็ดขาดครับ เพราะถ้าให้ยืมก็อาจจะถูกยืมไปตลอดทั้งปี และหากมีหนี้สินก็รีบใช้คืนไปก่อนครับ หรือว่าทยอยจ่ายเพื่อไม่ให้เครียดหรือต้องเป็นหนี้ไปตลอดทั้งปี ข้อที่ 5 ห้ามเข้าห้องนอนของคนอื่น หรือว่าห้ามคนอื่นเข้าห้องนอนของตนเอง ซึ่งคนจีนมีความเชื่อว่าการให้คนอื่นเข้าออกห้องนอน ซึ่งจะนำพาแต่ความโชคร้ายมาสู่ตัวเราเป็นได้ ข้อที่ 6 ห้ามทำความสะอาดบ้าน ความเชื่อของคนจีนมีอยู่ว่าการทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้านถูบ้านในวันตรุษจีน จะเป็นการกวาดเอาโชคลาภ กวาดเอาเงินทองออกไปจากบ้าน ดังนั้นถ้าจะทำความสะอาดแนะนำให้ทำล่วงหน้าก่อนถึงวันตรุษจีนจะดีกว่าครับ ข้อที่ 7 ห้ามใช้ของมีคม ข้อนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกใจ แต่เชื่อไว้ไม่เสียหายครับ เพราะคนจีนมีความเชื่อว่าการใช้ของมีคม ถือได้ว่าเป็นการตัดหั่นเลื่อยโชคลาภและความโชคดีออกไปจากชีวิตของเรา ข้อที่ 8 ห้ามพูดสิ่งไม่ดีหรือว่าทะเลาะมีปากเสียงกัน ซึ่งคนจีนมีความเชื่อว่าการพูดคำหยาบคาย การพูดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งอัปมงคล รวมไปถึงการพูดโกหก และการทะเลาะวิวาทกัน จะนำพาแต่เรื่องไม่ดี แต่เรื่องแย่ๆ เรื่องที่ทำให้ลำบากใจมาสู่ตัวเราไปตลอดทั้งปีเลยทีเดียว เสมือนว่าพูดแล้วสมพรปากตามคำพูดของคนโบราณ ตามความเชื่อและธรรมเนียมปฏิบัติ 8 ข้อห้าม ถือว่าห้ามในช่วงตรุษจีน 3 วันได้แก่วันไหว้วันจ่ายและวันเที่ยว หรือบางคนอาจจะปฏิบัติตามข้อห้ามไปตลอดช่วงของการเฉลิมฉลองตรุษจีนขึ้นอยู่กับความสะดวก แต่อย่างไรก็ตามครับ ทั้งหมด 8 ข้อห้ามนี้ เป็นความเชื่อของคนจีนที่สืบต่อกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการปฏิบัติตาม ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับ 8 ข้อห้าม ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ